สนับสนุนโดยพัทยาแบทเทิลฟิลด์สนามเพนบอล and บี บี กัน มีกิจกรรมมากมายให้เลือกเล่น สนามตั้งอยู่ถนนสาย สามสิบหก มุ่งหน้าระยอง เยื้องกับสนามแข่งรถพีระเซอร์กิต โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง เจ็ด
สนับสนุนโดย โครงการ Atmos ศรีราชา คอนโดสไตล์โมเดิร์น Mid Century กับราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น สอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หก แปด ศูนย์ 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 ศูนย์
มีการประชุมนะครับแล้วมีการกำหนดแผนบูรณาการกำลังนะครับ ในการที่จะตั้งจุดตรวจจุดบริการประชาชน
เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน นายนริศ นิรามัยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมคณะ ได้ลงพื้นที่เยี่ยมจุดตรวจ และให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงาน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ โดยมีนางสาวภาวดีเผือกโสภา ปลัดอาวุโสอำเภอบางละมุง พร้อมพันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัย ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา นายเอกราชคันธโร ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยา หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และเจ้าหน้าที่จิตอาสา ร่วมให้การต้อนรับ ณ ศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี ถนนสุขุมวิทพัทยาใต้ และศูนย์อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยทางน้ำร่วม บริเวณท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮาย พร้อมกันนี้ทางคณะยังได้มอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กาแฟ เครื่องดื่มชูกำลัง และน้ำดื่ม ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ นายนริศ นิรามัยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวว่า ด้วยจังหวัดชลบุรีมีพื้นที่ด้านการท่องเที่ยวจำนวนมาก ซึ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ คาดว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยว เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจำนวนมาก โดยเฉพาะพื้นที่ท่องเที่ยวของเมืองพัทยาและเกาะล้าน โดยในช่วงเทศกาลในแต่ละปี รัฐบาลและผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี รวมถึงทุกภาคส่วน ได้มีความห่วงใยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว จึงได้มีการวางแผนบูรณาการ ร่วมจัดตั้งจุดตรวจ จุดบริการให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว ทั้งนี้ขอยืนยันความมั่นใจในความปลอดภัยสำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวด้วยความสุขและปลอดภัย ท่องเที่ยวอย่างมีความสุข ปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ จังหวัดชลบุรีมีการตั้งจุดตรวจทางบก รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสาม จุดตรวจ และจุดตรวจทางน้ำ สี่ จุด ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน บูรณาการในการดูแลความปลอดภัย ทั้งนี้อยากให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว ปฏิบัติตามมาตรการของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของทุกคน อีกทั้งในส่วนของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ประชาชนและนักท่องเที่ยวจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด ไม่ประมาท การ์ดอย่าตก สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือบ่อยๆ เพื่อเป็นการป้องกันโรค อย่างไรก็ตามการเดินทางต้องมีการตรวจเช็คความพร้อมของยานพาหนะก่อนเดินทางทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนนและลดอุบัติเหตุต่อไป
ปฏิบัติตามมาตรการแล้วก็ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของทางเจ้าที่นะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับแล้วก็ ในเรื่องของมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในช่วงนี้นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนได้ปฏิบัติตามมาตรการ ควบคุมโรคเนี่ยอย่างเข้มข้นนะครับอย่าเพิ่งประมาทนะครับการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางรถทางเรือต่างๆเนี่ยนอกจากการ เช็คสภาพรถสภาพตัวเองของท่านเองแล้วเนี่ยเรื่องมาตรการการสวมใส่หน้ากากการล้างมือนะครับเรื่องของการเว้นระยะห่างต่างๆเนี่ยยังคงต้องถือบัตรอย่างเข้มแข็งนะครับจังหวัดและเมืองพัทยาเนี่ยก็ได้กำชับเข้มงวดสถานประกอบการต่างๆในเรื่องของมาตรการ ทั้งมาตรการในเรื่องของสถานที่นะครับมาตรการในเรื่องของการตรวจ เอ ที เค กับพนักงานต่างๆนะครับก็ยังดำรงความเข้มแข็งนะครับในพื้นที่ก็มีท่านผู้กำกับพัทยานะครับตม.พัทยาแล้วก็ฝ่ายปกครองของอำเภอบางละมุงเนี่ยกวดขันนะครับดูแลสถานประกอบการแล้วก็ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่อย่างเข้มข้นนะครับก็ขออนุญาตเรียนยืนยันนะครับถึงความมั่นอกมั่นใจในการเดินทางมาเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนะครับท่านสามารถเดินทางมาเที่ยวด้วยความสุขนะครับความปลอดภัยนะครับแล้วก็เดินทางก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับตามกฎจราจรต่างๆนะครับในการขับรถนะครับง่วงก็ ไม่ขับนะครับ เมาก็อย่าขับนะครับง่วงง่วงก็จอดพักผ่อนนะครับแล้วก็วางแผนการเดินทางตรวจสภาพรถต่างๆนะครับให้พร้อมในการเดินทางนะครับเพื่อ ให้เราทุกท่านนะครับให้เราทุกคนได้ ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ปลอดภัยทุกคนนะครับ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy สนับสนุนโดย ตั้งตีสุกี้ บุฟเฟ่ระดับพรีเมียม พร้อมอาหารหลากหลาย คัดสรรพิเศษ อร่อย คุ้มเกินคาด เพียงท่านละ ห้าเก้าเก้า และ แปดเก้าเก้า สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม สนับสนุนข่าวโดย คาเฟ่พัทยาแคคคูเลนต์ คาเฟ่แนวธรรมชาติ ให้บรรยากาศเป็นกันเอง ร่มรื่น ผ่อนคลาย มีโซนกระบองเพชรให้ถ่ายรูปกันแบบฟินๆ เปิดให้บริการ เก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ปิดทุกวันอังคาร สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า เก้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง
สนับสนุนโดยตำหลายนาเกลือพัทยา มีทั้งอาหารไทยอีสานยุโรป มีโซนนั่งในสวนอากาศปลอดโปร่ง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง